แต่ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนอ่ะ อะไรนะฮะ บันไดได้ไหม พอดีบันไดบ้านผมเปียกตลอดเลยครับ คุณแม่บอกไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ครับผม อะไรนะฮะ อ๋อแม่ รู้อีกนะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอเสียงปรบมือให้กับทาง เจ้าของงานด้วยครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะขอเสียงดังกว่านี้แล้ว เยี่ยมมากๆครับผมเยี่ยมมากๆก็ เดี๋ยวไม่ใช่มีแค่วันนี้วันเดียวนะฮะเดี๋ยวมีอีกยังไงใครที่อยากมาเจอพี่บอยปกรณ์มาเจอได้อีกทีนะฮะถูกไหม ไหนใครที่นี่แฟนคลับพี่บอยปกรณ์บ้าง ไหนยกมือหน่อยเร็วยกมือยกมือแฟนคลับผมก็ไม่ว่านะ ไม่ต้องอายได้หมดแหม ไม่เป็นไรผมรักพี่บอยปกรณ์ละกัน ครับผมเอาเป็นว่าก็อย่างที่บอกแล้วก็มีอีกมากเพลงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะก็มาสนุกด้วยกันต่อกับเพลงนี้นะกัน Yeah ฮะฮะขอเสียงหน่อยเร็ว แค่สองเราได้สบสายตาก็เข้าใจว่าใครคิดอะไร แต่ฉันรู้อยู่เต็มหัวใจว่าเราควรจะหยุดไว้แค่นั้น มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่สงสัยมันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ทำให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่คั่นระหว่างความรักและความใคร แม้เธอคือความงดงามอย่างที่ฉันเคยตามหาเพียงไร แต่ฉันต้องห้ามใจให้ได้ไม่อาจทำให้เธอเป็นของฉัน มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่สงสัยมันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ทำให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่คั่นระหว่างความรักและความใคร อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกก็เธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน ฉันรู้ว่าวันของเราที่เราคอยมันช่างคุ้มเพียงใด ถ้าร่างกายไม่ฟังหัวใจมันก็คงไม่ใช่คำว่ารัก Yeah อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้น อยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน Yeah yeah โอ้ ขอมือโบกไปทางซ้ายและขวาพร้อมกันหน่อยเร็ว เฮ้เฮ้ เยี่ยมมาก ไปให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้น อยากให้เธอรู้ว่าฉันเห็นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนแสน Yeah.